นะครับหลังจากที่เรา restart เครื่องเสร็จนะครับ ผมจะทำปุ่มสลับในเรื่องของภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ เข้าได้ 2 ที่นะครับ มี Control Panel กับเมนู Start ฝั่งนี้ ผมจะเข้าเมนู Start นะครับ แล้วก็ไปที่ System นะครับ ต่อมาให้สังเกตเมนูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็คือเราจะทำการเลื่อนหาตัวนี้ครับนะครับ ก็คือกดที่ Time and Language นะครับ พอเสร็จนะครับ ไปกดที่เมนูฝั่งด้านขวานะครับ ก็คือกด Hide นะครับ เสร็จแล้วเราจะเลื่อนหาตัวนี้ครับ ก็คือ Advanced Keyboard Setting นะครับ พอกดเข้าไปเสร็จมันจะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมกดเข้าไปแล้วนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วเราจะหาตัวนี้ครับ Language Bar นะครับ Option กดเข้าไปครับ มันจะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมา ซึ่งนะครับ มันจะมีให้เราตั้งไปที่ Advanced Key นะครับ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กไอคอนฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ติ๊กเสร็จแล้วเลือกอันแรกครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เป็น